หน่วยบุคคลสำคัญในชุมชน เรื่อง ภูมิปัญญาท้องถิ่น
Hello friend, how are you? Hello friend, how are you? Hello friend, how are you? How are you today?
สวัสดีค่ะเด็กๆ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันในเช้าวันพฤหัสบดีค่ะ ในหน่วยบุคคลสำคัญในชุมชนค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ ให้เด็กๆเลือกสิ่งของมาคนละ1ชิ้นนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวประกอบเพลงที่เด็กๆชอบนะคะ เพลงอะไรก็ได้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เพลงฝนเทลงมา ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาคอยหงนาคอยหงนาคอยหง ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน ต้นหมากเขียบต้นหมากเขียบต้นหมากเขียบจับเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอยบ๊ายบาย
เด็กๆ เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมเช้าวันใหม่ไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อพร้อมๆ กันเลยค่ะยืดแขนออกมาด้านหน้านะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ ค่ะ ย้ายไปด้านซ้ายค่ะกลับมาด้านขวาค่ะ สลับกันนะคะ ลงมาด้านล่างค่ะยืดตัวขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้สุดแขนนะคะแล้วค่อยๆ ปล่อยมือออกจากกันค่ะปล่อยลงมาเบาๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆรู้สึกผ่อนคลายกันไหมคะค่ะสำหรับกิจกรรมการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกับคุณครูนิกและคุณครูแต้มในคลิปต่อๆไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
กิจกรรมกลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองค่ะวันนี้ครูตองก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นั่นก็คือรูปนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆเคยเห็นปลาที่ทำมาจากใบมะพร้าวเหมือนในรูปไหมคะ แล้วถ้าเด็กๆเคยเห็นที่ไหนเอ่ยแล้วเด็กๆคิดว่าเด็กๆสามารถทำเองได้หรือไม่คะ ไหนมีใครอยากทำเหมือนที่ในรูปเหมือนที่คุณครูตองเอามาฝากบ้างคะ วันนี้คุณครูตองก็มีคลิปวิดีโอ วิธีสานปลาตะเพียนจากใบมะพร้าวนะคะ มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอ การสานปลาตะเพียนจากใบมะพร้าวกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตองก็จะมาบอกถึงเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะว่าคืออะไรนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็คือความรู้ของชาวบ้าน ซึ่งเรียนรู้มาจากคุณพ่อคุณแม่จากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ หรือว่าจากญาติพี่น้อง หรือผู้มีความรู้ในหมู่บ้านในท้องถิ่นต่างๆ เช่น การร้องเพลงหมอลำ การจักสาน การทอผ้า หรือว่าการทำของเล่นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ วันนี้ครูตองก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆหนึ่งคำค่ะ วันนี้คือคำว่า nurse แปลว่า พยาบาลนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ NURSE อ่านว่า nurse แปลว่า พยาบาลค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
ค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูนิดในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในเช้าวันนี้นะคะ คุณครูนิดมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เป็นการปั้นดินน้ำมันนะคะเป็นรูปของเล่นนะคะ ที่ทำจากใบมะพร้าวนั่นเองนะคะ ที่เด็กๆเคยเห็นกันนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. ดินน้ำมันค่ะ 2. แผ่นรองปั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนิดมีรูปภาพให้เด็กๆได้ดูกันนะคะว่าของเล่นนะคะที่เราทำจากใบมะพร้าวนะคะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเด็กๆไปดูรูปกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆไปลงมือปั้นดินน้ำมันนะคะที่เป็นของเล่นนะคะ ที่เราทำจากใบมะพร้าวนะคะ ของเล่นนะคะก่อนที่เด็กๆจะปั้นดินน้ำมันนะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมดินน้ำมันนะคะ ให้นุ่มก่อนนะคะ นวดนวดคลึงดินน้ำมันนะคะ ให้นิ่มก่อนนะคะข้อควรระมัดระวังในการปั้นดินน้ำมันนะคะ เด็กๆไม่นำมาใส่ปากใส่หู หรือมาจับใบหน้าใส่ใบหน้าของตัวเองนะคะ ดินน้ำมันนะคะเมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้ว อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ และก็ถ่ายคลิปวิดีโอ กลับมาส่งคุณครูนิดด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในเช้าวันพฤหัสบดีนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย